ครับ วันนี้อยู่กับผมเอง เบค่อนคนรวยเกมนิ่ง วันนี้มาเล่นเคเว่นแล้ววันนี้จะมาทำการ ปล้นบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมาปล้นบ้านนะ แต่เพิ่งเข้ามา อือหือ คนไม่มีบ้าน แล้วพอซูมกล้องออกก็ไม่มีมีแต่ฉันคนเดียว หรือไม่ ปกติเข้ามันจะมีคนมาเยอะเลยนะครับ ตกน้ำทะเลกระโดดได้ไหม ผมเป็นเบคอนคนรวย XD แป๊บ นี่มาแล้วบ้านมาแล้วมาแล้วปล้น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 เดี๋ยว นี่ก่อน ก็ไม่ได้ล็อกกูจะไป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  ปล้นปล้นปล้นเลยเลยเลยปล้นเลย ความสำเร็จเออไม่ไม่ใช่โอ้อาวิเดอร์ จะเป็นลม ประสบความสำเร็จหนึ่งที นี่ ฉันรวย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  ยิงยังไงก็ยิงไม่ได้หรอก เอาเงินจากฉันก็ไม่เอามาให้ จะตามมา ซัมมิน ตามมาดิตกเรือแน่ จะยิงได้เหรอ ตกแน่ เดี๋ยวผมก็พิมพ์คำว่าห้าห้าห้าหน่อย ไปไหน มามาดิครับก็มาสิครับก็มาสิครับ จะกลัวเหรอ จะกลัวเหรอจะกลัวเหรอครับ นี่ผมเป็นคนไทยนะเว้ย ฮะบักแล้วเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ บักเหรอครับ ฮัลโหล ไม่บักแต่หยุดยิงเรา อืม ดีแล้วหลังที่สองล็อกประตู ล็อกประตูเราต้องทำแบบนี้ เดี๋ยวเอาเอากล้องเข้าไปก่อนเอากล้องเข้าไม่ได้ แป๊บแป๊บแป๊บเอานี่ออกก่อน ทะลุกำแพงไปอีกฝั่ง แป๊บอย่าหยุดซูมกล้อง อึ๊บ เออเข้าไม่ได้แล้ว ต้องใช้วิธี ดี เปิดล่อประตูออกมา ล่อเขาออกมา ให้มันเขาเปิด แล้วเราจะไปพ้นได้ เขารู้ รู้ รู้ได้ไง รู้ได้ไง หืม ไฟดับ ไป จากบ้านนี้ ไม่ล็อก ก่อนนี้ใช้สปริงเร็วก่อน ใช้สปริงเร็วเพื่อ ไม่ต้องใช้ก็ได้ เดินแบบปกติ ชิวๆสบายๆหล่น ประสบความสำเร็จครั้งที่สี่ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันรอด ฉันรอด เราไปบ้านอ้านี่ไงคนไทยคนไทยพิมพ์ เจอคนไทยไม่เหมือนกับเพื่อนผมเนี่ย แต่กำลังจะ จะกำลังจะพูดหวังดีแล้วผมอะ จะบอกอะไรนะ เดี๋ยวผมก็พิมพ์ว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ เป็น ผมอาจจะพิมพ์ผิดนิดหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก มาทีก็เจอคนไทย เดี๋ยวบอกว่าผมจะเอาคุณลง YouTube เอาคุณ ละละ ละ ละ อู ออทุ อืม ใช่ ผมจะเอาคุณลง YouTube แสนบาท อัดคลิปวิดีโออยู่ ผมจะพูด พูดจริงนะครับ พูดจริง ผมบอกว่าพูดจริง บอกว่าพูดจริง เปิดที เออฮะ โอ้โห หืม เสียงอะไรดัง โอเค เอาระเบิด เอาเตียงออก เอาตังออก เอาระเบิดออก ปึ๊บ ใครเอาระเบิดมาตั้งที่ฉัน ฉันนะบาน เต้นเลย มาเต้นกัน ดึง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  เต้นอะไรกันงง งงครับ นะ ปืนใคร นั่นไงปืนคนที่ผมว่า เออยู่สปิบสปิบสปิบ ผมอัด คลิป ยิงยิงฉัน ได้แล้ว ยิงยิงฉัน แล้วยกมือ ไม่หาพระเจ้า ไปละ จะเอาลง YouTube ไหมถ้าคลิปเนี้ย คลิปนี้น่าจะมีคนอยู่เป็นแสนคนแล้ว ผมว่านะ ผมอัดมา เจ็ดนาทีแล้ว อย่าลืมไปดูไฟอะไรอะไรนะ เดี๋ยวบอกว่าบายบายทุกคนก่อน บายทุกคนก่อน ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม นะ เอ่อ จะเอาลง YouTube วันนี้เลย บาย โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ